โอ้ แล่นไปไล่กันละ โอ้ ไล่กันละ ไล่กันละ โอ้โห จะไล่กันนะครับพี่น้อง ลิงครับ ไล่กันละ ไล่กันละ อันนี้มานี่ มานี่ มานี่ เอา ไป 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 จะลงแล้ว มานี่ โอ้ มาแล้ว หลบให้แล้ว เร็ว ลง ลง รีบมา รีบมา มา ยังไม่หมด ยังไม่หมดอีก ไป ไป ลงไป ไอ้นี่ ลงไปดิ มาจอบอะไรเนี่ย ลง ไป ลงไป รีบมา จ่าฝูงปิดท้ายแล้วครับพี่น้อง จ่าฝูงปิดท้ายละ ไอ้อ้วนมาละ มาจอบอะไรอ้วน ลงไป ไอ้อ้วน จ่าฝูงครับ ปิดท้าย ดูแลความเคลื่อนไหวของลูกๆ พี่น้อง เพิ่นไปหาลงไปหากิน หากินกุ้งกินหอย โว้นไปปีนตึก โอ้ ดื้อขนาดเนาะ ดื้อคือลิงอะ เอาบุก ลิงบุกแล้วครับพี่น้อง ลิงบุก เอ้ย เอา ทยอยปีนขึ้นไปครับ ลิงบุก โอ้ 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 ลิงบุกร้านอาหารแล้วพี่น้อง เอ้ย ลิงบุกร้านอาหารแล้วครับ เอาละ ไอ้นี่ เอาเลย ไอ้นี่มึงทำอะไรเนี่ย ทำอะไร ทำอะไร ดู ดูมันทำ ดู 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 ดูมันทำ โอ้โห มึงอะ ไอ้นี่ ดู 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 พี่น้อง เออ เอาละมึงอะ แหม ไป บ้า แหม ไอ้นี่ มึงร้ายกาจจริงๆ นะหนู ร้ายกาจมากคุณเนาะ หางสี่เลยไอ้เฒ่าเนี่ย ยังมีแรงอยู่นะไอ้เฒ่าเนี่ย <laughs> เอาครับ บุกแล้วครับ เหลือตัวนั้นผอม มาแล้ว ตัวผอมๆ ครับพี่น้อง เหลือตัวเดียว เป็นอะไรนั่น มาช้ากว่าเพื่อน เพื่อนไล่หนีเหรอ มาแล้วครับ รีบมา ไปแล้วครับ โอ้ มันไปหากิน ลิงบุกร้านอาหารแล้วพี่น้อง พุ่นปะ เออ เอาแล้วครับ ลิงบุกร้านอาหารแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว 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 ปีนใหญ่เลยครับ บุกร้านอาหารเขาแล้วครับพี่น้อง ลิงบุกร้านอาหาร เอา เอา เอาแล้ว เอาแล้ว โต๊ะจีนลิงแล้วครับพี่น้อง เอา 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 ไปแล้วครับ บุกแล้วครับ บุกร้านอาหารแล้วครับ เอาแล้ว ลงมาแล้ว เอา ต่างคนต่างปีนแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ว โอ้ ดู ดู เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเขาไล่ยิงเลย เอาละครับ ลิงบุกครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้ ทางพุ้นก็มีพี่น้อง พุ้น พุ้น เอา บุกร้านอาหารเขาแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ว โอ้โห ดูครับ เอาละครับ ค่อยๆทยอยกันเข้าไปแล้วครับ บุกร้านอาหารเรียบร้อย ยึดพื้นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องคุณ โอ้โห ยึดพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วครับ โดนไปแล้วครับ โดนยึดไปแล้ว ไอ้นั่นก็ขึ้นไปนะ ไอ้ตัวเล็กน่ะ เอาละ เอาไง ลงมา เอ้ย ไปแล้วครับ นู่น นู่น อู้ ดู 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 ดูมันทำครับ ไปล้มเก้าอี้เขาแล้วครับพี่น้อง อาหารไม่มี ดู นู่น ไอ้นู่นฉลาดครับพี่น้อง ไปหากินปูกินปลา โอ้ย จับปลากิน ล้างหอย เอา ได้ปลาก็ล้าง โอ้ คนย่ำหาปลาเนี่ยนี่ ไอ้นี่มันย่ำหาปลาพี่น้อง อ้าว นั่นได้กินแล้วเห็นไหม เนี่ยได้กินแล้วพี่น้อง นี่ได้กินแล้ว โอ้ ได้อะไรกิน จอได้อะไรกิน โอ้ เอา เอา ได้อะไร ได้อะไร ได้ไหม ลุ้น ลุ้น ได้ไหม ได้ไหม โอ้ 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 ได้อะไร มือล้วงไปแล้วครับ ล้วงไปแล้ว ได้อะไรขึ้นมา ล้วง เอา ลุ้น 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 ขอบคุณกับมีพี่น้อง อุ้ย เอาแล้ว ทำอะไรกันเนาะ ได้ไหม เอา เอา โอ้ ไอ้นี่ อื้อหือ ทะเลาะกันอีกแล้ว เอา ไม่ได้เหรอ เอาแล้ว โอ้โห ดู ดู พี่น้องดูมันทำ เขาหากิน ไอ้นี่ก็ไล่หยอกกันอยู่พี่น้อง เอาครับ ดู ได้อะไรกินเนาะ เออ พี่น้อง โอ้ ดูครับพี่น้อง